สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสตาร์ทเพชรยนต์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สาขาศรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทใหญ่ของสำนักงานบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวรถ Toyota ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนนี้เรามีให้เลือกมากกว่า สิบห้า คันเลยนะครับสำหรับตอนนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจเนี่ยเข้ามาเลือกเข้ามาชมเลือกรถก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาชมแต่ละคันเลยว่าสเปคเป็นยังไงนะครับ นะครับ อันนี้เป็น Toyota ALTIS ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มีให้ยังมีให้เลือกอยู่นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ สภาพเดิมๆทุกคันนะครับ รถไม่ใช่เป็นรถแท็กซี่นะครับ เป็นรถ ปลดระวางจากหน่วยงานของธกสนะครับ รถทุกคันเนี่ยเข้าศูนย์ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเลื่อมสูญหายชำรุดนะครับ นะครับ รถสภาพสวยทุกคันนะครับ กับคันนี้ราคาอยู่ สามแสนแปดหมื่น นะครับ สภาพด้านในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีครีมหมดทุกคันเลยนะครับ สภาพใหม่ๆเลยนะครับ ทุกคัน รถทุกคันการันตีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายนะครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น เท่านั้นเองนะครับคันนี้ สภาพสวยๆทุกคันนะครับ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับนะตอนนี้มาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ สำหรับคันนี้ก็ราคา สามแสนแปดหมื่น นะครับ คันนี้ก็ราคา สามแสนแปดหมื่น เหมือนกัน นะครับ เดิมๆจากโรงงานทุกคันครับ ครับ Toyota ALTIS สองพันสิบสี่ นะครับ ตัว หนึ่งจุดหก จี ใครมองหาอยู่รีบติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด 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 ห้า หก สี่ ห้า สาม นะครับ หรือแอด Line สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างโพสต์นี้เลยได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ Line กด ลิงก์ Line ปุ๊บเข้า Line ผมเลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินทุกคันนะครับ ก็รถทุกคันสามารถฟรีดาวน์ออกรถได้ศูนย์บาททุกคันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ สตาร์ท ศูนย์ แปด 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 ห้า หก สี่ ห้า สาม นะครับ สตาร์ทเพชรยนต์ครับผม